ถ้าเราทำได้เราก็สอนคนอื่นได้ แต่ถ้าเราสอนคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ทำเราจะตอบคำถามของคนอื่นไม่ได้ สวัสดีครับ ครับ ข้อดีของเห็ดโคนน้อยก็คือมันสามารถเพาะได้ทุกฤดูกาลนะครับ มันปลูกได้ทั้งฤดูร้อน ฤดูฝน แล้วก็ฤดูหนาว เห็ดโคนน้อยเหมาะสำหรับผู้ที่กำลังมองหาอาชีพเสริม เห็ดโคนน้อยนี้สามารถทำควบคู่ไปกับอาชีพอื่นก็ได้นะครับ ดูแลไม่ยาก ครับ หลังจากที่เราหยอดเชื้อเห็ดไปแล้ว ผ่านไป2 วัน เรามาดูว่าเชื้อเห็ดนี้มันเดินหรือเปล่า ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ เชื้อเห็ดกำลังเดิน ผ่านไป2 วันนี่เรารู้เลยครับว่าเชื้อเห็ดเดินหรือไม่เดิน นี่ครับมันกำลังเดิน ถ้าเราอัดให้แน่นเชื้อมันจะค่อยๆเดินนะครับ มันทำให้เราเก็บดอกได้หลายวัน ได้นานขึ้น แต่ถ้าเราไม่อัดให้แน่นเนี่ย เชื้อจะเดินเร็วมาก ซึ่งเราเก็บได้น้อยวัน นี่ครับ เชื้อเห็ด เดินทุกก้อนเลยครับ เชื้อกำลังเดิน นี่ครับ โอ้ ตรงนี้ นี่ครับ เชื้อเห็ด กำลังเดิน เป็นสีขาวๆนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยให้มันขึ้นเม็ด ขึ้นเป็นเม็ดสีขาวๆตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราค่อยเปิดดอก ให้มันขึ้นเป็นเม็ดเม็ดเม็ดสีขาวๆแถวๆนี้ เดี๋ยวเรามาเปิดดอก นับไปอีกเป็นวันที่5 ก็ นับไปจากวันที่เราหยอดเชื้อเห็ดนะครับ นับไปอีก5 วัน ก็ปิดไว้เหมือนเดิม อีก5 วันเรามาดูกันครับ ว่าการเปิดดอก